สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ถนนเริ่มแห้งแล้ว น้ำแข็งมันแห้ง ไม่ลื่นมากเท่าไหร่ค่อยๆเดิน เดินทัวร์ อากาศก็ หิมะแล้วก็หมอก ขมุกขมัวค่ะ ดูทางทางเดินประจำ ประมาณนี้ อากาศก็ประมาณลบสอง ก็เดินได้ค่ะ ค่อยๆเดินเนาะ ค่อยๆเดินออกกำลังกายหนาวแค่ไหนก็ต้องออกกำลังกายนะ ถ้ามีเวลาว่าง ต้านโควิด บรรยากาศก็ไม่มีคนวันจันทร์ คนบางคนเขาก็ทำงานที่บ้านเนาะ ทำงานที่บ้านบางคนก็ออกไปทำงาน เป็นบางบางงานเนาะ เราก็ไม่ไม่ได้ทำงานอะไรช่วงนี้ อยู่บ้านมีเวลาเดิน เดินเที่ยว อันนี้ยังไม่หมดหน้าหนาวนะ ยังมีเวลา อีกเดือน เนี่ย หมอกวันนี้มีหมอก หมอกผสมกับหิมะ ที่จับอยู่คุมดินอยู่ ก็จะประมาณนี้ ก็เดิน เดินไม่เดินไกลวันนี้ ไม่เดินไกลเดินสักห้าร้อยเมตรพอ เดินไกลก็ไม่ไหวเนาะ เล็กๆน้อยๆมาส่องดูทางเดิน พาเพื่อนๆมาดูทางเดิน เดินออกกำลังกาย สภาพที่มีหิมะ ปกคลุมเนาะ โอเคนะจ๊ะ แค่นี้นะคะ